อ่ะงั้นเราก็ไปเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมีเพชรน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ผมแบบฟาร์มเพชรแล้วอ่ะ มันได้แค่นี้แหละ ก็จะมาเปิดแค่ 2,400 เม็ดนะครับผม แต่ กูถามจริงนะ แค่ multi แรกเนี่ย กูก็เห็นลางร้ายในอนาคตแล้วว่ากูจะไม่ได้เนี่ย
ミレニアム学園。小さいからってなめないで。本の中の物語の
<laughs> โอเคนะครับผม
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ท่านผู้ชมก็น่าจะรอผมเกลือใช่ไหมรอดูผมเกลือเนี่ย
白衣の天使が、
ผมบอกได้เลยว่าเกลือเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับผม
怪我をされた方はいらっしゃいます。
อีกไม่ช้าผมก็จะเกลือนะฮะ
別に協力するつもりはないんだけど。
ผมเกลือไปกี่เพชรแล้วเนี่ย ถ้านับจากตู้ครั้งที่ก่อน
食べ物くれるの？どんなの？
กับอาริสึ
どんなやつ？
ก็เกินหมื่นแล้วนะ เกินหมื่นเพชรที่ผมเปิดยังไม่ได้ตัวละครสาวที่แบบยังไม่เคยมี เอ้ยได้มาแล้วนี่หว่าโมโมอิ เอ้ยมิโดริดิ แต่แบบยังไม่ค่อยได้ใจเท่าไหร่อ่ะ แต่มันควรได้เยอะกว่าเนี่ย เอาจริงๆนะเพชร 12,000 เพชรที่ผมเปิดอาริสึไปอ่ะ มาโมติสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผม ขอเหอะจริงๆ โอเคนะครับผม และแล้วนะครับผม สุดท้ายเราก็เกิดกับเกมนี้กันอีกแล้วนะฮะ ปล่อยด่านให้ผมฟาร์มเพชรเพิ่มหน่อยก็ดีนะ เรียบร้อยนะครับผม อนาคตแม่ง
説明や解説が必要。
หลีกเลี่ยงไม่ได้
少女を美しくするのは試練が怖いとき。
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับผม เกมกาชาก็ทำให้คุณผิดหวังตลอดเวลานะฮะ
ゲヘナ学園中。怪我をされた方はいらっしゃいます。
ถ้าคุณไม่เติมเพื่อเอาการันตีเนี่ย
怪我をされた方はいらっしゃいます。
คุณก็ไม่มีทางได้ตัวละครที่คุณอยากได้นะครับผม
説明や解説が必要。ごきげんよう。
โอเคนะฮะ
ごきげんよう。
คลิปนี้ก็จบไปด้วยกับความเกลือนะครับผม
空あやねです。ただいまより。
งั้นเราก็มาภาวนากันนะครับผมว่ายุนยุนกับดัสจะออกให้ผมนะใน2 multi นี้นะครับผม งั้นเราก็ไปเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go
ようこそ冒険者ギルドへ。
Seriously? Are you kidding me? ไปฟาร์มเพชรมาเพื่อให้ได้เกลือแล้วนะ
クルセイダーズ。
โอ้โห
笑顔で。
รับไม่ได้
ひーちゃん。槍の特。
私は。
君のパーティー。
โอ้โห
ひーちゃん。
เกลือยังเห็นได้ชัดเลยนะครับผม แม่ง
このスバ。
เรทเหมือนเดิมนะ ทั้งสองตัวนี้คือ 1% นะครับผม ซึ่งโอกาสได้เยอะมาก ขอร้องละ multi สุดท้ายแล้วนะครับผม ออกให้หน่อยนะ ต้องการมากเลยตอนความถล่มเนี่ย
ようこそ
ครับ
冒険者ギルドへ。
ครับผม
武術。
<laughs>
あたしは。
เกลือยาววะช่วงนี้คือผมเกลือยาวมากเลยนะฮะ
笑顔で。武術より。
玉の球。
おいしい。
โอเค
君のパーティー。
ก็ไม่ได้ล่าว่าอะไรหรอกนะที่จะเกลือเงี้ย
このスバ。
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม let's go
素敵な仲間が増えますよ。
โอเคเกลือนะครับผมมอติแรก เป็นอะไรที่แย่มากๆแย่มากๆเลยนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เราก็แค่หวังว่าในมอติต่อไปเนี่ยจะออกให้ผมนะครับผมกับ เนเนกะนะฮะ มาเราก็รีบไปมอติต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ไป มอติแรกในการเสียเพชร หวังว่าเนจิกะจะออกให้ผมเลยนะครับผม let's go
素敵な仲間が増えますよ。
ถามจริงนะ นี่คือรอบเสียเพชรรอบแรก และทำไมผมเกลือแตกขนาดนี้ ผมถามจริงเกมแกล้งผมอยู่ปะเนี่ย นี่จะทำให้ตู้ในอากาศเหมือนตู้คริสติน่าที่ผมเปิดก่อนหน้านี้ปะครับเนี่ยเกม ไม่เป็นไร เรายังเหลือเพชรกันอีก 6,000 เพชรนะครับผมท่านผู้ชม ดังนั้น วางจะได้ ผมมั่นใจว่าใน 6,000 เพชรนี้เราจะได้มานะครับผมกับเนเนกะนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ 6,000 เพชรสิ 7,500 เพชร เอ้ยนับมาตีผิดนี่หว่า มา ผมเหลือเพชรอีก 7,500 เพชร ไป
素敵な仲間が増えますよ。
ทำไมโมตินี้มันเกลือล่ะครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ปาดเหงื่อเนี่ยแม่ง อะไรวะ ถามจริงนะ ทำไมเกมเป็นอย่างนี้วะ เวลาตัวละครสำคัญสำคัญแม่งเข้าเกมมาผมแม่งมักจะไม่ได้ตลอดเวลาเลย คือมันมีติดไอดีไงตัวละครเหล่านี้แต่แบบผมกลับเปิดไม่ได้ ถามจริงๆเกมแกล้งผมอยู่ปะเนี่ย โอเค เราเหลือกัน 6,000 เพชรนะ ตอนนี้ สี่มอติจากนี้แหละของจริง เรามาขัดเกลือกันด้วยใช้สูตรตีกรอบนะครับผม มา ตีกรอบครั้งนี้ หวังว่าจะออกให้เลยนะ นี่ขนาดใช้สูตรตีกรอบให้แล้ว ยังจะเกลืออีกเหรอ เกม ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมมาเกม ผมถามจริงนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่รักเกมนี้มากๆ และคุณให้อย่างนี้กับผมกลับมาเนี่ยนะ มันหมายความว่ายังไงวะ ถ้ารวมตู้คริสติน่ากับตู้นี้รวมกัน แล้วก็ตู้ซันเลซัมเมอร์ที่ผมเสียไปทั้งหมดตัวเนี่ยคือแบบเกิน 50,000 เพชรแล้วนะ ยังไม่ได้อีกเหรอ แล้วทำไม multi นี้มันเกลืออีกอะ
素敵な仲間が増えます。
ปวดหัว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ปวดหัวมากๆ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย เนเนกะครับ ผมถามจริงนะ ทำไมคุณเล่นตัว ทำไมตัวละครคุณมันออกยากขนาดนี้อ่ะ คุณเล่นตัวมากเลยอ่ะ คุณรู้ป่ะ ตอนนี้เหลือ 3,000 เพชร สอง multi เหลือแค่2 multi ขอเซนซัมเมอร์ดีกว่าเซนซัมเมอร์ครับ
エレガントじゃないかもだけど、
ให้พรผมมาหน่อยนะครับว่า
今だけは許してね。
ให้ผมได้ในรายการทีนะครับผมเซนซัมเมอร์
私今とびっきり舞い上が
มาดังนั้น multi นี้แหละเซนซัมเมอร์อวยพรให้แล้ว ต้องได้ในรายการเท่านั้น let's go
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้ให้ตายเถอะ เกม ผมถามจริงๆนะ คุณแกล้งผมใช่ไหม ทำไมคุณเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะครับเกม นี่ตลอดเดือน นี่ตลอดคริสต์มาสปีใหม่หลังปีใหม่คือผมเกลือยาวเลยนะ คือเกลือยาวมาก ขอสเลนไม่ได้ เรามาขอสามทหารเสือดีกว่าที่เพิ่งได้อัพแพทมาได้6ดาวแล้วนะครับผมนั่นคือแคลแล้วก็ คกแล้วก็เปโกะนะครับผม แคล ขอให้ผมได้ในรายการทีนะครับผมแคล แล้วก็คก ขอให้ผมได้ในรายการทีนะครับผม
主様、希少なアイテム様々な。
เพราะผมอยากได้ในรายการมาก ถ้าเอามาในรายการมาได้เนี่ย เล่นทีมเวทได้เลย และมันโกงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เปโกะ เปโกะอยู่ไหนวะ เปโกะเอ๋ย เปโกะ อ๋อ อยู่นี่นะครับผม อ่ะ เปโกะ ขอให้ผมได้ในรายการทีเถอะนะ ผมขอร้อง มา วันสุดท้ายต้องออกแล้วในรายการ เอ้ย เห็นตายเถอะ
素敵な仲間が増えますよ。
โอเค เกม มึงแย่ มึงแย่มากเกม แต่ผมยังรักเกมนี้อยู่ แต่มึงทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ นี่ 9,000 เพชรเลยนะ เพชรตั้ง 9,000 เม็ดที่แม่งหายากมาก แล้วแบบเกลือไปกับสายลมอย่างเงี้ยเกม ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมอ่ะ มอติดแรกก็กลางเกลือมาแล้วอะ
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก็เกลือแล้วใช่ไหม <sighs> ผมบอกเลยนะแม่งเกลือจัด และไอ้ตู้เนเนกะก่อนกันหน้าเนี่ยคือแม่งมาไม่กี่วันอะเนเนกะคือมาแป๊บเดียวเองนะครับผมแล้วก็หายไปเลยตู้อะ คือแบบมาประมาณ 1-2 วันได้แล้วก็หายไปเลยนะฮะแบบไม่ได้เปิดเพิ่มเลยเนเนกะ คือจะไปฟาร์มเพชรเปิดเธอเพิ่มนะครับผมแต่แบบเธอหายไปแล้วอะ มาเร็วไปเร็วมากเลยนะฮะไม่เหมือนกับคริสติน่ากับมูอิมิเลยคริสติน่ากับมูอิมิยังอยู่นานนะแต่เนเนกะนี่คือแบบแป๊บเดียวเองนะครับผม มาถึงสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะ เอ้าลุงด้วยไหม
おめでとうございます。
ตัวสุดท้ายด้วยโอเค แต่เมื่อกี้มันไม่มีดาวน์โหลดเนาะไม่น่าจะได้ตัวอะไรนะฮะ จากที่ผมคิดนะ ไม่น่ามีตัวอะไรเป็นพิเศษ นี่ไงโนโซมิจริงด้วยโอเค เรียบร้อยนะครับผมกับตู้เอาอีกนะ เราก็หวังลึกๆว่าขอเหอะสีดาวก็ไม่อยากเกลือนะ <laughs> ไปเริ่มเลยดีกว่านะครับผม
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ไม่ได้จริงด้วยโอ้โห เมื่อกี้แค่ฉากเปิดประตูเข้ามาก็เห็นแล้วว่าแม่งเกลือจัดๆอ่ะ
槍の
あれ。いずれは
วายเกมวาย
おいしい。今日は
ทำไมเกม ไม่เป็นไร
みんなが
เกลือมามากพอแล้วนะครับผมสำหรับผมนะ
あたしはほんこのスバ。
มาถึงสุดท้าย ขอเลยคริส โมตินี้แหละ
ようこそ冒険者ギルドへ。
No
みんなが
<laughs>
うるせえだろ。君のパーティー。
คริสไม่ได้และเอลิกาก็ไม่ได้ด้วยโอเคครับผมเข้าใจ understand เลยเกม
今日はところで君のパーティー
มันแกล้งผม
普段から
<laughs> โอ้โหเกลืออย่างชัดเจนเลยนะฮะ ทั้ง4ดาวทั้ง3ดาวไม่ได้ทั้งคู่เลย โอเคโอเคเกลือก็เกลือนะครับผม มา เริ่มกันที่ปกติได้กันเลยดีกว่านะครับผมไป เรียบร้อยโอ้โห มาโมติแรกกูก็เห็นอนาคตแห่งความเกลือนี่ไงโอ้โห What
正義実現委員
ทอง 7ตัวฮัลโหล
白衣の天使が
ไม่เคยได้ทองเยอะขนาดนี้มาก่อน
これからすっごく面白い。
อะไรวะเนี่ย
正義実現委員
試練が怖い時。
กูต้องการ3ดาวเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่ 2 ดาวแต่2ดาวมึงเยอะมาก
給食部の風花です。怪我をされた方はいらっしゃいます。
อันนี้แปลกนะครับผม แปลกมากแปลกมาก
説明や解説が必要。会えて嬉しい。
โอ้โห แล้วตัวใหม่2ดาวแม่ง
奥空彩音です。
rate up แล้วแม่งไม่ออก
ただいまより
อะไรวะ
先生の支援を担当します。
โอกาสได้ตั้ง 7รอบแม่งไม่ออก โอเค โอเคนะเกม โอ้โห มา multi ต่อไปกับอาซึสะกันเลยดีกว่านะครับผม มาเลย มาเลย อาซึสะ ขอละ ได้โปรดเถอะ ไม่นะ ไม่นะ อาซึสะ โอ้ my
試練が怖い時。
god อีกแล้วเหรอ
ご主人様と一緒に。給食部の風花です。
ทำไมผมรู้สึกว่า rate เกมนี้ไม่โหดกว่า rate เกมอื่น rate เกมอื่นมากเลยนะ
本の中の物語の
คือเกมนี้แม่ง
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ออกยากมากอะ ออกยากมากๆเลยนะครับผมตัวละคร3ดาวเนี่ย
自警団任務の延長ですね。ゲヘナ学園
โอ้โห
給ご主人様と一緒に。
แม้แต่โคโนซึบะกับปินคอนมันยังไม่ขนาดนี้เลยอะ
少女を美しくするのは
โหบวกใครแม่ง
化粧ではなく熱情さ。
ออกยากมากๆเลยนะครับผม โอ้โห มาเราเหลือกันอีก2โมตินะครับผมในคลิปนี้นะ ขอร้องละอาซึสะ อยากได้ตัวละครตีบอสดีๆ1ตัวนะ มา จงออกมา อ๋อ สีม่วงสักทีสิโว้ย ไม่ นะ โอ้โห ทอง6
自警団任務の延長ですね。
มาเป็นคอมโบ
浦和花子です。
ฮานาโกะได้แล้ว โอเค นึกว่าจะไม่ได้2ดาวตัวใหม่แล้วนะ แม่ง 2ดาวออกเยอะมาก
試練が怖い時。
และแม่งจะไม่ได้ก็คือเวอร์มาก
ゲヘナ学園給食。
โอเค ชิเสะใช้ได้
最高のご奉仕を浦和花子です。
ออก2ตัว ดีดีดี
美食研究会のあかり。
正義実現委員会、羽川蓮美先生の指示をお待ちしております。
มา มัลติสุดท้าย ขอนะ อาซึสะ ได้โปรดเถอะ ไม่อยากเกลือแล้วนะครับผม อ้าว God damn it ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเกม ทำไมอ่ะ
自警団任務の延長ですね。
これからすっ ご く面 白い。
Why you do this to me all the time bro
ミレニアム学園
อะไรครับเนี่ย
美食研究会のあかりで、
ทำไมเกมมึงโอ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
้ย
給食部の。
風花です。
จริง อันนี้ผมพูดเลยจริงๆนะว่า
小さいからって舐めないで。浦和花子です。
มันออกยากมากๆ ผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะครับว่าออกยากชิบหายเลย
説明や解説が必要。空彩音です。
3ดาวตัวหนึ่งเนี่ยมันได้ยากยากเย็นขนาดนี้เลยเหรอ
ただいまより先生の支援を担当。